ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ของ วันที่ 16 พฤษภาคมและก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปันมาด้วย ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ก็ขอบคุณมากเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เราไป ชมกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมที่นับถือ เจ้านี้ก็เป็น แนวทาง โคนโคนสุดนะโคนขนสุดฝากมาวิ่งโรค บนล่าง2ตัว ฝากมา7979ต่อมาครับใบนี้นักคำนวณบ้านนอก แนวทาง2ตัว94041424 95051525 96061626 97071727 ต่อมาเลยใบนี้ครับนะ เป๊ะประมาณนี้ฝากมา แนวทางเต็มล่าง แนวทางเต็มล่าง ฝากมาเต็ม0เต็ม1เต็ม4ฝากมาเต็ม0เต็ม1เต็ม4ฝากมา3ตัว3แต้มต่อมาครับใบนี้ เยิ้ม เยิ้มก็ฝากมาชนเด่น9012 9012ชน4ตัว อดีตที่แล้วก็0101 01ก็ครบอดีตที่แล้วก็ครบ ต่อมาครับใบนี้ ก็เป็นแนวทางของอ.คม แนวทาง3ตัวเน้น538 297 637และก็3858การ3 2 7 9 7กับ6 7 3 6 3 7เจ้านี้ครับก็ฝากมา นกเต้น แนวทาง3ตัวบน503 413 783 963แนวทาง2ตัวล่าง98 96 94 90 93ก็เป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ออกโคมเน้น8ชุด529 539 518 528 527 657 536 718ต่อมาเลยแนวทางอัศวินก็ฝากมาแนวทางดับล่าง73 07 02 57 28 81 15 49 23 86 60 44ต่อมาครับใบนี้ครับแนวทางดับ2ตัวล่าง1 2 2 1 1 3 3 1 1 4 2 3 2 4กลับตัว3 4 2 8 8 3 2 0กลับตัว4 8 4 0 0 4 8 0 0 8เป็นแนวทางดับคู่ล่าง เจ้านี้ครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง011 012 017 019 010 015 211 212 217 219 210 215ฝากมา12ชุดเป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้แนวทางของอาเทพ ครบ2ตัวบนฝากมา1 2 3 5 6 8 1 2 3 5 6 8 ฝากมา6ตัว แนวทางครบบนต่อมาครับใบนี้ แนวทางหลักร้อย 02478 02478 5ตัว ฝากมาแนวทางหลักร้อย5ตัว ท่านผู้ชม ก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตามเอ็กมินมาประจำนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยต่อมาครับใบนี้10บน014789 014789ครับ ก็ฝากมาโชน6ตัว เป็นแนวทางโชน2ฝั่ง หลัก10ที่014789 6ตัว ไปชมหลักหน่วยกันบ้างหลักหน่วยก็ฝากมาโชนที่01 268 01268ก็ฝากมา5ตัว เป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้เอ้ยก็เป็นแนวทางของอาเทพ หลักร้อยครับท่านฝากมาแนวทาง01 3478 01 3478ฝากมา6ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาครับ หลัก10เอกเทพ1 2 3 4 6 7 1 2 3 4 6 7 6ตัว ฝากมา6ตัว ก็ ขอบคุณมากเลยทุกแนวทางที่แบ่งปันมา ต่อมาครับใบนี้ครับ แนวทาง10ล่างของเป๊ะประมาณนี้เจ้าของแนวทางก็ฝากมา01692 01692ฝากมา5ตัว อดีตที่แล้วก็ฝากมา60784ก็ผ่าน6 10ล่าง ต่อมาครับครบล่างเป๊ะประมาณนี้ครับ 780142 จับเข้าชุด 78 70 71 74 72 ก็ฝากมา5คู่เป็นแนวทางกลับตัวด้วย ก็ขอบคุณมากเลยทุกแนวทางที่แบ่งปันมา ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย